ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมเป็นใครผมชื่อเจมส์นะครับ วันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่าอะไรแต่วันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า Gangster Vegas นะครับ วันนี้ผมมาสอนการฟาร์มเงินให้ได้ให้ทำยังไงถึงฟาร์มเงินได้เยอะๆนะครับ วิธีแรก ยึดคอนยึดเอ้ยไม่ยึดครองแรงมากนะครับแลนด์มาร์ค ให้ได้เยอะๆ ถ้าเราอัพเนี่ยเราจะได้เยอะมากนะครับ อ่า แล้วผมจะบอกเลยว่าถ้ายึดได้เยอะๆอาจจะได้เงินเพิ่มในการ เล่น เล่นแบบเนี้ย เอิร์ธคองใช่ไหมเราจะได้ยึดตัวนี้ด้วยนะครับ อ่าวิธีแรกนะครับ วิธีสองทำยังไง วิธีสองก็ อ่าผมผมไม่ไปเปิดเน็ตนะครับขออภัยด้วยนะครับ วิธีสองทำยังไง ทำภารกิจ บัตรผ่านสงครามนะครับ ถ้าทำได้บางทีอาจจะได้แบบบางทีมันอาจจะได้สามหมื่นหกหมื่นหนึ่งแสนแสนห้าสองแสนก็ได้นะครับ อ่า นี่คือวิธีที่ผมบอกนะครับ อาจจะได้ของดีด้วยนะครับ วิธีสามก็คือ อ่า เข้าไปในเกมเลยนะครับ วิธีสามทำทำทำยังไงวิธีสามก็ ขายรถนะครับ อ่าผมขอไปที่ขายรถก่อนนะครับ โอเค ไปที่ขายรถนะครับ เออเดี๋ยวผมบอกก่อนแล้วกันว่าวิธีสามมันมีวิธีหนึ่งก็คือเล่นคาสิโนนะครับ แต่ แต่มันได้เงิน ยากนะคะว่ามันมีโอกาส มันมีโอกาสได้น้อยนะครับ ที่อาจจะได้เงินได้เงินเป็นแสนเป็นล้านนะครับ แล้วก็การเล่นคาสิโนเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ จะไปหาเล่นนะฮะ อ่าคือรถมัน เราไปหารถแพงๆขายมันนะฮะ เราไปหารถแพงๆขายมันโอเคกว่านะครับ ไปหารถแบบแพงๆขายนั่นน่ะ ดูโฆษณาเอาแบบนั้นนะฮะ มันโอเคกว่า มันได้เงินเยอะด้วยนะครับ นี่หารถแพงๆ อ่ะสมมติอ่ะ อันมีคันหนึ่งที่ผมชอบมากเลยได้ขายได้โคตรแพงนะครับ มันชื่อว่ามันมันมันก็คือมันคล้าย Lamborghini นะครับ Lamborghini โอ้ มันคล้าย Lamborghini นะ อันนี้มีวิธีทำงานให้ได้ให้ได้เจ็ดรถนะ เปลี่ยนที่นะ ก็ได้ค่ะเดาให้เหมือนที่สุดนะ รถ Lamborghini นะ เป็นคันเป็นมันมันมันชื่อมันชื่อ มันชื่อว่าอะไรสักอย่างอ่ะ นี่นี่เออไม่ใช่คันนี้ โอ้ โอ้โหผมหาให้อยู่นะครับเรากำลังหาอยู่ ขอตัดญาติตัดฉากไปนะครับ ตอนนี้เจอรถคันนั้นเลยนะฮะ นี่ครับผมเจอแล้วครับผมเจอแล้วผมเจอแล้ว คันนี้คันนั้นคันนั้นอะมันคล้ายๆคันนั้นนะฮะคล้ายๆคันแบบเนี้ย แต่มันเป็นอีกคันนึงที่มันขึ้นมา เป็นขึ้นรถหัวสีส้มๆนะฮะ มันเป็นยังไงรถหัวสีส้มๆมันเป็นรถราคาแพงๆนะครับ เราหาเราวิธีหาอย่างเงี้ยก็ ก็แค่เราก็ต้องไปขับขับรถเล่นไปก็ได้ค่ะขับรถเล่นแล้วก็เจอเองนะคะ อ่ะสมมติถ้าเราขายมันจะได้เงินกี่บาทคันนี้ ถ้าไม่ใช่แบบมันจะแบบหัวส้มไม่ใช่รถคันหัวส้มๆนะฮะ มันได้กี่บาทนะ แล้วคันนี้ผมจำได้มันมันแสนแสน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ ถ้าเป็นหัวส้มเป็นแบบคันที่มันหัวหัวเป็นส้มๆอ่ะ คันละห้าถ้าขายธรรมดาห้าหมื่นดูโฆษณาสองแสนห้า โคตรเยอะนะครับ อ่าผมขาย แบบนี้นะผมไม่มีผมไม่อยากเปิดโฆษณาไม่อยากเปิดเน็ตนะฮะ นี่เราได้สองเราได้สองสองหมื่นห้านะฮะ วิธีวิธีเนี่ยมันคือวิธีที่สี่ของผมนะครับ วิธีห้าคืออะไรก็ ผมก็ผมกำลังคิดอยู่วิธีที่ห้าคืออะไร วิธีที่ห้าน่าจะน่าจะ น่าจะไม่มีนะครับน่าได้คิดกินได้กินนี้ อ่ะ แล้วเสร็จแล้วผม วิธีที่ห้าก็ ลังเล่นวนไปนั่นแหละวนวนไป ตามนั้นวนไปก็ได้นะฮะ ถ้าทำนั้นอ่ะโอ้โหอาจจะได้แบบ เงินเป็นแสนเป็นล้านนะฮะโอ้โหเยอะมากนะครับ อ่าผมบอกให้คลิปนี้ไม่เท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาชมด้วยกันนะครับ คลิปนี้คลิปนี้ต้องทำยังไง หลังดูเสร็จแล้วก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่เท่านี้ครับ บ๊ายบาย